วดแล้วในสมอง แต่มันใจจะจอมา จะไม่เอาแล้ว จะตื่นเช้ามาจะคำนาเอาไหม ไม่เอาแล้ว เอาแล้ว จะเอาแล้วหรือจะไม่เอา จะเอาหรือจะเอา จะกล้าหรือจะไม่กล้า จะกล้าหรือจะกล้า จะมาฆ่าศึกโจมตี ข้าได้ศึกโจมตี ข้าได้ศึกโจมตี จะฆ่าได้ศึกไหน จะฆ่าศึกหนังนั่นแหละ คือทหารชายังนุภาพของชาตรี ของทหารชายยานุภาพที่คอยสถิตอยู่ที่เมืองชาติไทยบุรี จะฆ่าได้ศึกไหน จะโจมตีได้ศึกไหน จะฆ่าได้ศึกไหน จะโจมตีได้ศึกไหน เฮ้ย ตอนนี้มันปวดแล้วในสมอง แต่ตอนนี้มันไม่ปวดแล้ว มันปวดที่ใจ แต่มันไม่เอาแล้ว มันเป็นอะไร บอกไป บอกมา ขอบอกให้มันรู้ที่ลิก หนทางชัยยานุภาพ ขอพอพีเวกเพื่อแผ่นดิน จะฆ่าได้ศึกไหน จะโจมตีได้ศึกไหน จะฆ่าได้ศึกไหน จะโจมตี ข้าศึกบุกตะลุยสถานภูมิ ชา ข้านักรบสำหรับโตดึง